สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะจากการหารายได้ปกติทั่วไปเนี่ยมันก็อาจจะเฉยๆแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะการหารายได้มิติใหม่นะคะ สาวสวยคนหนึ่งค่ะ เปิดขายตดทางออนไลน์นะคะ บรรจุใส่ขวดโหลอย่างดีเลยค่ะ เผยนะคะทำเงินได้มากกว่าหลักล้านต่อสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โห ตดเนี่ยนะคะทำเงินได้หลักล้านเรียกได้ว่าในยุคปัจจุบันค่ะ มักจะมีสินค้ารูปแบบใหม่ทำให้เราแปลกใจอยู่เสมอๆเลยนะคะ อย่างสาวสวยคนนี้ค่ะ เธอเนี่ยมีการเปิดขายขวดโหลบรรจุผายลมค่ะ ขอบอกเลยค่ะว่าขายดีแบบสุดๆนะคะ เห็นแบบนี้จนสามารถทำเงินเนี่ยเรียกได้ว่าหลักล้านต่อสัปดาห์เลยค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะ สเตฟานีเมโตค่ะ ก็คือหญิงสาววัย 31 ปีนะคะ ผู้เป็นที่รู้จักจากเรียลลิตี้ดังต่างๆค่ะ อย่าง90 Day Fiancé อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นักเขียนรวมไปถึงมีการเปิดบัญชีที่เป็นเว็บไซต์คล้ายๆกับ OnlyFans ด้วยนะคะ แล้วเธอค่ะได้มีการออกมาเปิดเผยว่าตัวเธอเองนี่แหละ สามารถทำเงินได้มากกว่า 70,000 ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราวๆประมาณ 1.6 ล้านบาทนะคะ ทีนี้ค่ะ เธอเนี่ย ได้เงินมาจากการขายผายลมออนไลน์ วิธีการก็คือสเตฟานีเนี่ยจะมีการบรรจุผายลมนะหรือตดนี่แหละลงในขวดโหล แล้วก็เติมกลีบดอกไม้เล็กๆน้อยๆค่ะผู้ชมขาลงไป เพื่อให้กลิ่นเนี่ยมันยังคงทน แล้วก็จากนั้นค่ะผู้ชมขาก็เรียกได้ว่ามีการปิดฝาให้สนิทค่ะ พร้อมที่จะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์นะคะ โดยมีการวางขายในราคาอยู่ที่ขวดละ 1,400 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ หรือประมาณ 33,000 บาทเลยทีเดียวคุณผู้ชมไม่น้อยนะคะ สเตฟานีค่ะยังได้มีการเผยถึงวิธีการที่ทำให้เธอเนี่ยผายลมเป็นประจำด้วยนะคะ เธอบอกว่าตัวเองเนี่ยชอบทานถั่วแล้วก็มัฟฟินเวย์โปรตีน ไข่ต้มแล้วก็โปรตีนเชครวมไปถึงโยเกิร์ตค่ะ เป็นอาหารเช้า นอกจากจะช่วยให้เกิดอาการท้องอืดแล้วเนี่ยก็ยังช่วยให้กลิ่นฉุนที่ เรียกได้ว่ามันกำลังพอดิบพอดีนะคะ ก็ไม่อยากจินตนาการเท่าไหร่ค่ะ แล้วเธอก็ยังบอกอีกนะคะว่ามันมีเคล็ดลับนะผู้ชมขามันไม่ใช่ว่าจะกินเข้าไปเสร็จปุ๊บตดออกมา มันไม่ใช่เนี่ยเป็นเคล็ดลับที่ไม่ใช่เรียกได้ว่ามาได้ง่ายๆนะคะ ต้องแบบท้องอืดด้วยนะคะ ถึงจะมีการผายลมออกมาได้ ส่วนที่มาของการผายลมขายผายลมนะคะ ก็คือสเตฟานีเนี่ย มีการให้สัมภาษณ์ค่ะว่าเนื่องจากเธอเนี่ยเป็นคนที่ทำงานบนแพลตฟอร์มสำหรับผู้ใหญ่มานานอ่ะมันเลยทำให้เธอนี่แหละเห็นการตลาดแล้วก็ความต้องการของลูกค้ามากมายไปหมดเลย ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะเธอเนี่ยมักจะได้รับข้อความติดต่อขอซื้อของใช้ส่วนตัวอย่างพวกชุดชั้นในกางเกงชั้นในหรือว่าอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะเธอก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงดีขายอะไรดีนะคะ เลยลองหันมาขายผายลมดูค่ะ ซึ่งมันได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก มีคนติดต่อขอซื้อผายลมจากเธอนะคะ เกือบจะทุกวันเลยทีเดียวค่ะผู้ชมคะ แล้วเธอยังบอกอีกนะคะ บอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ฉันมีการได้รับข้อความจากผู้คนมากมายเลย พวกเขาต้องการซื้อเสื้อชั้นใน กางเกงชั้นใน ผม ที่น้ำที่ใช้อาบไปแล้วด้วย แล้วก็อื่นๆอีกมากมายแปลกๆทั้งนั้นเลยค่ะ เขาก็เลยคิดว่าอ้าวผายลมดูซิดูว่ามันจะเป็นสินค้าที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเพาะกลุ่มดีเหมือนเป็นเฉพาะเจาะจงกันนะคะ แล้วก็มันแปลกแล้วก็แตกต่าง มันเป็นสินค้าที่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะคุณผู้ชมขาไม่เหมือนใครอยู่แล้วค่ะ ผายลมคุณผู้ชมขาใครมันจะอยากได้กลิ่นเนี่ยนะแต่มันมีจริงๆอะเอาจริงๆก็คืออยากรู้นะคะว่าเขาซื้อไปดม หรือว่าซื้อไปตั้งไว้ที่บ้าน เพราะว่าเป็นกลิ่นของ ผายลมของยูทูบเบอร์เน็ตไอดอลของเขาที่เขาชื่นชอบแบบนี้เหรอคะหรือว่าอะไรก็ตามค่ะอันนี้งงจริงๆค่ะ แบบนี้ก็ได้เหรอ ก็ได้แหละเพราะว่ามีคนซื้อแล้วก็รายได้เนี่ยหลักล้านต่อสัปดาห์เลยนะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าคนไทยเนี่ยก็ใครสนใจก็ลองไปทำได้นะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม